ได้รับออเดอร์เค้กวันเกิดธีม Peppa Pig มานะคะตามในรูปที่แนบไว้ด้านล่างนี้เลย
แบบ
และลูกค้าก็ขอเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนด้วย ซึ่งเค้กแบบนี้เราสามารถทำได้ 2 แบบก็คือเราจะคลุมเค้กด้วยน้ำตาลฟองดองสีฟ้าก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เป็นบัตเตอร์ครีมสีฟ้าก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งเค้กก้อนนี้แม่ละเมียดเลือกที่จะปาดด้วยบัตเตอร์ครีมสีฟ้าไปเลยค่ะ ไม่คลุมน้ำตาลฟองดอง เพราะว่าบัตเตอร์ครีมรสมะพร้าวของเราเนี่ยรสชาติมันนัวหอมอร่อยนุ่มละลายในปากขนาดนี้ ก็อยากจะให้ลูกค้าได้กินตัวบัตเตอร์ครีมนุ่มๆฟินๆน่ะเนาะกับประเมินสถานการณ์ดูแล้วว่าการที่เราปาดเค้กด้วยบัตเตอร์ครีมโดยที่ไม่คลุมน้ำตาลเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อการตกแต่งเค้กของเราเลยค่ะ
นี้ บวก
เรายังสามารถตกแต่งเค้กด้วยตุ๊กตาน้ำตาลปั้นจากน้ำตาลฟองดองได้ตามปกติเหมือนเดิมถึงการแปะน้ำตาลด้านข้างเค้กแบบนี้ด้วยนะคะปาดเค้กด้วยบัตเตอร์ครีมแล้วเนี่ยน้ำตาลพวกเนี้ยเขาจะไม่ไหลไม่ย้อยไม่เยิ้มไม่ละลายเลย
รวม ค่ะ
เป็นสูตรบัตเตอร์ครีมมะพร้าวที่ดีงามจริงอร่อยมากไม่เลี่ยนเลยนุ่มละลายในปากใช้แต่งเค้กมะพร้าวได้ทุกแบบเลยค่ะ ใครสนใจเรียนทำเค้กมะพร้าวสูตรขายดีอันดับหนึ่งในเนเธอร์แลนด์ของแม่ละเมียดพร้อมสูตรบัตเตอร์ครีมมะพร้าวต่อมาทางไลน์แอดตรงนี้ได้เลยนะคะ
ติดต่อ